สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามาครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองนั้นเต็มไปด้วยความร้อนระอุทุกอนูนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนั้นไปทำข่าวลุงพลแย่งไมค์ครับท่านก็ต้องขอบอกตามตรงนะครับท่านผู้ชมว่าไม่ถนัดอย่างเหลือกันเลยทีเดียวเพราะไม่ได้ติดตามคดีนี้แต่วันนี้ครับท่านกลับมาแล้วโดยพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบวันละเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นก็ได้ออกมาบอกครับท่านว่าจะเอาเรื่องสื่อที่บิดเบือนทุกกรณีนั้นนะครับท่านผู้ชมและที่แถลงไปข้างต้นนั้นว่าตอนนี้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับท่านโดนหนึ่งหนึ่งสองแล้วโดยนายพุทธิพงศ์ครับท่านหรือว่าพี่บีนั่นเองโดยตัวแทนประยุทธ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นได้ส่งแลมโง่ไม่ใช่แลมโบ้ครับท่านหรือว่าโบอีสาน แจ้งจับธนาธรนะครับท่านผู้ชมกับนายทศพลพงเพชรเอ้ยเพลงส้มอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมสองตัวนี้ก็ไปแจ้งจับธนาธรที่ปอท ผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองส่งโบ้ไปแจ้งครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยปมวัคซีนอะไรนั้นโดยเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านถ้าเกิดทำข่าวนี้นั้นไม่ระมัดระวังผมอาจจะต้องเปลี่ยนที่อยู่ได้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านข่าวที่แถลงไปข้างต้นนั้นก็เป็นข่าวด่วนแจ้งเข้ามาแต่ตอนนี้อาจจะไม่ด่วนแล้วแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่แฮชแท็กกะละแมนั้นติดโลกทวิตเตอร์เมื่อวานได้ชูกุชยามครับท่านก็ปรากฏว่าโดนลุงพล ผู้ top form อย่างชั่วนาตาปีนั้นมาแย่งซีนไปนะครับท่านตอนนี้ก็กลับมาใหม่แล้วโดยมีการแอบอ้างสรรพคุณครับท่านอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวและก็ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์นี้ ได้พาดหัวข่าวโอ้อ่านแล้วโดนใจนะครับท่านผู้ชมถอดถอนหมุดข่าวกะละแมนักบุญคนบาปครับท่านโดยมีการโฆษณาสรรพคุณของอาหารเสริมนั้นอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านไม่ทราบว่าเกินจริงไปหรือไม่อย่างไรนั้นและอย.ก็ได้ไปตรวจปรากฏว่าเกินจริงครับท่านโดยโดนไปถึงเจ็ดดอกนะครับท่านผู้ชมสรรพคุณคล้ายกับว่าตายสิบปีก็ยังดีเหมือนเดิมครับท่านบำรุงเบาหวานเนี่ยไม่ใช่แก้เบาหวาน เออหายโควิดนะครับท่านผู้ชมกินแล้วมีตาสองชั้นในของกูกี่ชั้นวะ สองชั้นนะครับท่านผู้ชมดั้งจมูกมาเป็นสันนั้นก็ต้องจับตามองครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรโดยจะเอามาแถลงข้างต้นนะครับท่านผู้ชมโดยกลายเป็นดราม่าร้อนฉ่าสำหรับคลิปรีวิวอาหารเสริมของกาละแมพัชรศรีนี้นะครับท่านผู้ชมพิธีกรชื่อดังที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงจากการรีวิวกินแล้วหน้าหยกเหนียงหายอะไรของมันวะเนี่ยโอ้โหกินแล้วหน้าหยกนะครับท่านผู้ชมของผมคงไม่ใช่เพราะผมยังหน้าไม่หยกนะครับท่านเหนียงหายตาเป็นสองชั้นเอาละเว้ยอ้าวตาสองชั้นล่องแก้มตื้นจมูกเข้ารูปนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเข้ารูปแบบไหนนั้นก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านจนมีคนไปร้องเรียนเรียนที่ออ ยอแล้วก็ให้ไปตรวจสอบไม่นานก็โดนฟันฉับว่าไม่เป็นความจริงพร้อมสั่งระงับโฆษณาและส่งเรื่องให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือบก ปคบนะครับท่านเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายไม่เท่านั้นยังมียอดนักขุดย้อนไปเจอคลิปรีวิวที่กะละแมอ้างว่าในเชิงอาหารเสริมของเธอนั้นมีฤทธิ์ป้องกันโควิดครับท่านช้าๆชัดๆท่านไม่ได้หูฝาดอย่างแน่แท้และผมก็ไม่ได้ตาฝาดด้วยโอ้อาหารเสริมมีฤทธิ์ป้องกันโควิด สิบเก้า โดยอ้างไปถึงครอบครัวหนึ่งชาวสมุทรสาครภรรยากินอาหารเสริมของเธอเป็นประจำและยังให้ลูกอายุสี่ขวบกับหกขวบกินด้วยปรากฏว่ามีภูมิต้านทานไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากสามีที่ไม่ยอมกินอาหารเสริมทั้งๆที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เออไม่เท่านั้นพอหันมากินสามีได้กินแค่เจ็ดวันก็ตรวจปรากฏว่าไม่พบเจอเชื้อโควิดครับท่านอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ตายแล้วตายแล้วนะครับท่านสรรพคุณอย่างกับตายสิบปีดีเหมือนเดิมเลยครับท่านโดยไอยาตายสิบปีดีเหมือนเดิมนี่ก็มีจริงนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยแก้สารพัดโรคอย่างชั่วนาตาปีนั้นแก้ทั้งโอ้โห ก็สรรพคุณมาเลยครับท่านตายสิบปีดีเหมือนเดิมนั้นตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับยาตัวนั้นแต่ที่แน่ๆกะละแมงานเข้าครับท่านแต่ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า พาดข่าวได้สะใจมากครับท่านเหมือนกับว่ากะละแมเป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนที่ทำตัวอินกับการทำนุบำรุงศาสนามากเป็นพิเศษเออใช้การทำบุญสร้าง image ของคนดีแถมเป็นเจ้าบุญทุ่มสร้างนู่นสร้างนี่ถวายมากเขาว่าหวังจะได้ไปนิพพานตัดมาที่ชีวิตจริงวิธีการหาเงินเพื่อเอาเงินไปทำบุญเยอะๆกับเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนโดยการโอ้อวดโม้สรรพคุณสินค้าเกินจริงมากที่น่าเป็นห่วงกับมีคนหลงเชื่อไม่น้อยอืมหรืออาจจะพูดได้ว่าหาเงินบาปเพื่อไปสร้างภาพทำบุญครับท่าน เอ็ม จี อาร์ ส่งเข้ามานะครับท่านผู้ชมไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวครับท่านโดยมันอยู่แถวๆนี้นะครับท่านผู้ชม โดยเอาเงินบาปไปสร้างอะไรบุญอะไรนั้นนะครับท่านก็ต้องจับตามองอย่างดีๆกันเลยทีเดียวแต่ที่ขาดไปไม่ได้ครับท่านซวยมาตามๆกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนั่นคือทัวร์ลงครับท่านมดดำคชาภาตอนนี้อาจที่จะยิ้มออกหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าข่าวสดส่งเข้ามาวันนี้นี่เลยครับท่านยี่สิบมกรา ทัวร์ลงมดดำเชื่อกะละแมเจตนาดีแต่ถูกตัดคลิปสั้นๆโดนถล่มและแถโดยโดนถล่มเละนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โดนจวกว่าแถแทนเพื่อนครับท่านโดยทัวร์ลงยับมดดำเชื่อเพื่อนสนิทกะละแมเจตนาดีโอ้เจตนาดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม โดยกินแล้วเออไม่เป็นโควิดนะครับท่านตาสองชั้นของผมชั้นเดียวหรือสองชั้นก็ไม่แน่ใจ จมูกตั้งเป็นสันครับท่านใบหน้าหยกอืมกูหยกยังไม่รู้ไม่มีเหงียงนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเหนียงอะไรนะก็สุดแท้แต่ครับท่านอ๋อเออมีเขียนนี่ว่าเออแล้วกูก็ไม่อ่านวะอ่าอ่าเอาใหม่เลยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้บือบือเริ่มใหม่เริ่มใหม่โดยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดกับประเด็นรีวิวอาหารเสริมของพัชรศรีเบญจมาศหรือกาละแมนะครับท่านผู้ชมที่ออกมาไลฟ์สดพูดคุยสรรพคุณว่าถ้ากินหนึ่งกล่องนี่คือรู้เรื่องสามกล่องคือกราบสวัสดีกรอบหน้าชัดเหนียงหายหน้ายกตาที่เคยตกก็เป็นตาสองชั้นรอยขมวดคิ้วหายร่องแก้มตื้นจมูกเป็นสันโอ้ยกูต้องแคปหน้าจอเลยเว้ยเฮ้ยรวมถึงประสบการณ์ตรงจากลูกค้าอืเดี๋ยวอ่าที่ทานจริงว่าโควิดมะเร็งโรคซึมเศร้า หายเป็นปลิดทิ้งครับท่านโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย ก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยด้านบคบเตรียมเรียกกาละแมมาให้ปากคำปมอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงเร่งไปจับมันมานะ ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่มีตอนนั้นยังไม่มีข่าวเร่งรวบรวมพยานหลักฐานภายในสัปดาห์นี้ครับท่านอู้ตายแล้วตายแล้วตาฝาดโดยล่าสุดครับท่านเพื่อนซีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวมดดำคชาภาก็ออกมาวิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าวผ่านรายการแฉว่าตนรู้จักกาละแมดีซึ่งเจตนาเขาไม่ได้เลวร้ายอยู่ที่ว่าวันนี้นางเจออะไรมากกว่าโดยกาละแมขายของของนางมานานแล้วแต่ทุกวันนี้มีการตัดคลิปสั้นๆมันจะเป็นการฆ่าคนและคนก็ชอบเสพข่าวแบบสั้นๆเมื่อก่อนกาละแมไม่ยอมไปหาหมอ แล้วเมื่อไหร่มึงจะไป ไม่ใช่ยังไม่มีไม่ยอมไปหาหมอและพักหลังเริ่มไปทำเลเยอร์โดยกาละแมเป็นคนชอบออกกำลังกายไม่กินควายไม่ใช่ไม่กินเนื้อสัตว์โอ้ยตามันรวนไปหมดนะครับท่านผู้ชมโทษทีและนางก็กินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของตนเองพิสูจน์ว่าเห็นผลได้จริงโอ้โห ไม่เป็นโควิดนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นโควิดไม่มีเหนียงใบหน้าหยกกูยังไม่หยกเลยเออแล้วก็จมูกเป็นสันนะครับท่านผู้ชมตาสองชั้นต้านมะเร็งปราบโควิด เออ เป็นสลิมหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับท่านไม่มีเขียนนั้น ซึ่งการโฆษณาเกินจริงเหมือนกับการลอกเอ้ยลอกหลอกลวงผู้บริโภคโอ้ยตามเลยและเป็นการฆ่าคนทางอ้อมต่อให้ตัดคลิปสั้นสามวินาทีกล้าบอกได้ยังไงว่ารักษาโรคโควิดโรคไตโรคเบาหวานโรคซึมเศร้าได้โอ้โหมากกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยสงสัยไอ้ยาที่ผมแถลงเรื่องขายไปตอนแรกนั้นว่าเป็นยาตายสิบปีดีเหมือนเดิมนั้นคงต้องชิดซ้ายชิดขวาไปเลยครับท่านอีกครั้งมดดำเป็นพิธีกรรายการควรพูดเป็นกลางๆไม่ใช่พยายามแถแทนเพื่อนนะครับท่านผู้ชม ก็โดนทัวร์ลงอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวบ้างก็ว่ามันคือการหลอกลวงอย่างรุนแรงที่ไม่สามารถให้อภัยได้ถ้าคนที่คุณ รักคุณเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคซึมเศร้าคุณจะให้กินน้ำชงเพื่อเพื่อนของคุณรักษาหายไหมนะครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวอยากให้มดดำรีวิวกินทีละ สามสิบถึงสี่สิบ ซองทุกวันสักเดือนสองเดือนให้ดูจังเลยค่ะด้วยเจตนาดีอยากให้สุขภาพแข็งแรงหายจากทุกโรคนะคะ ฆ่าคนทางอ้อมนะเนี่ยโฆษณาเกินแล้วคนป่วยมากินโอ้ยไม่อยากจะคิดครับท่าน โดยตอนแรกโค้ดข่าวนี้ไว้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังไม่ได้เห็นเนื้อหานั้นพอมาเห็นนั้นผมก็ไปไม่ถูกเลยครับท่านโดยประชาชนหลายฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มนะครับท่านโดยถ้าเกิดท่านกินอันนี้นั้นอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดว่าจมูกท่านจะมาเป็นสันอืมกูเป็นสันยังไม่ยังไม่เป็นเลยนะครับท่านผู้ชมหน้าท่านจะเป็นหยกครับท่านไม่ทราบว่าเป็นหินหยกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นโควิดอืมอะไรอีกวะตาสองชั้นนะครับท่านผู้ชมจะเป็นตาสองชั้นไม่มีเหนียงรักษาโรคไตโอ้โห ก็เป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียวอ๋อยังไม่หมดรอยขมวดคิ้วหายร่องแก้มตื้นจมูกเป็นสันครับท่าน โดยวันนี้มันเอาภาพขึ้นไม่ทันนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เออจะทำข่าวธนาธรวัคซีนนั้นก็โดนพ่อปามไว้ครับท่านว่าอย่าทำเลยดีกว่านั้นมึงก็อาจจะต้องย้ายที่อยู่ได้นะครับท่านก็โดนทัวร์ลงตามๆกันนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนลุงซิมสองเมื่อวานนั้นก็ประหลอดแตกครับท่านโดย คุณฟ้านักข่าวของอมรินทร์ทีวีนั้นก็ได้เดินทางไปแจ้งความลุงพลนะครับท่านผู้ชม ก็ส่งผลให้โอ้ จะไม่มีการเรียกค่า อะไรวะ โทษทีอ๋อค่าเสียหายครับท่านอู้แต่แล้วแต่แล้วทำไมมันลืมกระทันหันเนี่ยแต่ว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนั้นโดยตอนนี้ทั้งสื่อใหญ่ อมรินทร์แล้วก็ไทยรัฐแล้วก็ช่องแปดต่างที่เล่นประเด็นลุงพลอย่างชั่วนาตาปีครับท่านโดยดังมาได้เพราะช่องข่าวอมรินทร์โดยคุณพุทธอิสระไม่ใช่พุทธอภิวันนะครับท่านผู้ชมอุ้ยโทษทีโทษทีโดยฟังอยู่ก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวรู้สึกว่าตอนนี้นั้นลุงพลจะมีแต่สาวกยูทูบเบอร์หรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านแต่ว่าถูกใจพาดหัวอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวสำหรับ เอ็น จี อาร์ นี้ถอนหมุดข่าวกะละแมนักบุญคนบาปครับท่านก็ต้องให้ท่านดูสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่น่าจับจ้องอย่างดีๆกันเลยทีเดียวครับท่านหน้าไม่เป็นเหนียงนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นเหนียงไม่เป็น อะไรนั้นตาสองชั้นจมูกเป็นสันหน้าเลียวอะไรว่าเป็นโอ้โห ก็แน่ว่าท่านทั้งหลายจงปั่นจักรยานในการรับฟังนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้มาโฆษณาแทนแต่อย่างใด และตอนนี้ครับท่านพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นบอกว่าถ้าเกิดสื่อไหนมีการบิดเบือนนั้นก็จะเอาเรื่องสื่อนะครับท่านผู้ชมโดยผมต้องออกมาแถลงเรียนไขเพราะอดรนทนไม่ได้ครับท่านใครกันหนอข้ามาด่าพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบแบบนี้นั้นผมก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่ที่ทราบแน่ๆคือเออไอพวกถอดเทปดักฟังทั้งหลายนั้นฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มรวมถึงไอโอสามร้อยด้วยถอดเทปให้ท่านนายกที่ผมชื่นชอบฟังหน่อยบอกว่าช่องนี้เป็นช่องที่ดีมีคุณภาพแนะเกณฑ์คอรมอมากดติดตามอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวจะทำคลิปชื่นชมประยุทธ์วันละสามเวลานะครับท่านโดยชอบเหลือเกินแต่ที่ชอบที่ว่านั้นจะชอบอะไรนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมจะเป็นชอบด่าตามที่ท่านทั้งหลายประท้วงมาหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองครับท่านส่วนท่านทั้งหลายบอกว่าทำไมช่วงนี้คดี เอ มันชักจะเงียบไปนั้นผมก็เออยัง หาข่าวมันไม่เจอนะครับท่านผู้ชมโดยไม่อยากจะให้เนื้อที่ข่าวมันมากนักแต่กาละแมฟังอยู่อาจจะยิ้มไม่ออกแล้วครับท่านหลังจากที่เมื่อกี้นั้นผมได้บรรยายสรรพคุณนะครับท่านโดยจะเป็นเท็จหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมแต่ที่อันนี้เลื่อนมาเจอคมชัดลึก ปคบ ติดต่อกาละแมไม่ได้เปลี่ยนเป็นออกหมายเรียกรับทราบข้อหาสัปดาห์หน้าครับท่านเอาละเว้ยแจ้งเข้ามาวันนี้นี่เลย สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันที่ยี่สิบมกราคมครับท่านออกหมายเรียกแล้วนะครับท่านผู้ชมจากคมชัดลึกส่งเข้ามาครับท่านโดยไม่ทราบว่าตอนนี้ตาสองชั้นหรือว่าสามชั้นอะไรสุดแท้แต่นั้นจะเป็นตากระตุกข้างซ้ายแล้วหรือเปล่านั้นหรือว่าจะกระตุกข้างขวาขวาร้ายซ้ายดีหรือว่าจะอย่างไรนั้นก็สุดแท้แต่แต่ที่ไม่ต้องสุดแท้เลยกรณีกาละแมออกมาโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารอวดอ้างสรรพคุณว่ากินแล้วเนาะยกหน้าตาหายตกโอ้โหเหมือนทำตาสองชั้นดั้งโด่งเหนียงหายจนเกิด การวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์และเคยถูกดำเนินมาก่อนหน้านี้แล้วเจ็ดคดีในข้อหาโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาตครับท่าน และโฆษณาโอ้อวดเกินจริงมาแล้ว ล่าสุดพนักงานสอบสวนกำกับการสี่บกปคบ ได้ประสานนางสาวกะละแมนะครับท่านพัชรศรีอะไรในนี้นั้นผ่านทางโทรศัพท์มือถือเพื่อให้เข้าพบพนักงานสอบสวนภายในสัปดาห์นี้ตามที่พันตำรวจเอกชนันชนัทเออเออโอ้โหยาวเป็นเรียงความเลยว่าชื่อแม่มันกับตำแหน่งด้วยนะครับท่านพาผ่านไปก่อนได้แถลงแก่สื่อมวลชนเมื่อวานนี้ว่าจะให้เจ้าตัวเข้าพบสำนักงานพนักงานสอบสวนภายในสัปดาห์นี้แต่เมื่อโทรศัพท์มือถือหาปลายทางนางสาวพัชรศรีไม่รับสายและไม่โทรกลับติดต่อไม่ได้พนักงานสอบสวนจึงได้ออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวซึ่งข้อหานี้นั้น เพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาในคดีความผิดตามพรบอาหารพศสองห้าสองสองมาตราสี่สิบห้ามิให้ผู้ใดโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร โอ้ยยาวเว้ยเหนื่อยเลยเว้ยซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทและข้อหาโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตราสี่สิบเอ็ดซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมหากป่าเช้านั้นอยากจะสวยมีตาสองชั้นดั้งโด่งหน้าเรียวหน้าหยกอะไรของเขานั้นอืมเป็นเบาหวานรักษาหายเป็นโรคไตรักษาหายเป็นโรคโควิดก็รักษาหายอีกนั้นตามที่มีการแถลงเรียงไขไปตรงนี้นั้นก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับท่านแม่มึงเอ๋ยเกือบจะลืมไปแล้วถ้าเกิดบอกว่าไอ้นั้นนั้นเดี๋ยวผมจะซวยไปด้วยนะครับท่านโดยอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านอ่ะอันนี้ก็อะไรวะเนี่ยมติชนส่งเข้าประกวดเชื้อโควิดหายโซเชียลจี้กะละแมเปิดชื่อโรงพยาบาลหลังรีวิวทานอาหารเสริมเชื้อโควิดหายงงหนักเออแบบนี้ไม่ต้องพึ่งวัคซีนนะครับท่านก็โดนทัวร์ลงอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยท่ามกลางกระแสเราชนะนะครับท่านผู้ชม สุพัฒนพงษ์อะไรนี้นั้นรัฐมนตรีคลังแนะซื้อมือถือใหม่แล้วก็โหลดแอปเป๋าตังโดยมีการคาดคำนวณออกมานะครับท่านผู้ชมว่าผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์มือมือถือแบบที่สามารถโหลดแอปได้นั้นอยู่ที่ราว หนึ่งถึงสอง แสนคนซึ่งเยอะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมและคนกลุ่มนี้นั้นสมควรที่จะได้เงินมากกว่าใครเพื่อนนั้นก็เออเขาบอกให้ไปซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ทราบว่าจะต้อง มันฝังชิปจริงๆครับท่านแต่ละไอเดียนั้นก็ไม่ทราบว่าท่านทั้งหลายนั้นจะได้เงินกันหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือผมโอ้ยกูไม่ได้นะครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางการดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นวันนี้ก็โดนไปหลายดอกหลายคนนะครับท่านผู้ชมรวมถึงมีการไปแจ้งความธนาธรเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอันนี้สำนักงานนัทวิวรีพอร์ตจึงขอรีบจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน แล้วพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชม